สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยในช่องตกกับตาล Street Fishing นะครับ วันนี้มี เหยื่อยางจากแดนใต้นะครับ มานำเสนอนะครับ เป็นเหยื่อ ค่าย ยู เอส เอ นะครับ ของพี่โอ๊ต ยู เอส เอ นะ เป็นเหยื่อกัดมันนะครับ ก็นี่เลยนะครับ นี่หน้าตาอย่างนี้นะครับ ออกมาด้วยกันสองรุ่นนะครับ เป็นรุ่นแรกก็รุ่นนี้จะเป็นหางตุ่มนะครับ หางพิ้วนะ รุ่นนี้ก็จะเป็น หางแบบสองหางพิ้วๆนะ นี่เป็นหางตุ่มหางโบกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ลองแกะชมกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ อ๋อ นี่ครับ นี่เลยนะ สวยงามนะครับ ก็ ทรงทั่วไปนะครับ หางโบกนะ เนื้อยางก็นุ่มๆนะครับ เหนียวๆนะครับ ไม่แข็งมากนะ ก็ผมว่า ไซส์แบบว่าพอดีคำปลาช่อนเลยนะครับ ไซส์นี้นะ ก็เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าเหยื่อมันน้ำหนักเท่าไหร่นะ นี่ ลองดูกัน นะ แป๊บนึงนะครับ มาแล้วนะเดี๋ยวลองดูอีกทีรอบๆรอบๆนะครับ มีสีเป็นสีนี่นะครับ นะผมซื้อเป็นได้เป็นสีอันนี้มานะครับสองอันนะก็ต้องขอบคุณนะครับ พี่โอ๊ต ยู เอส เอ ด้วยนะครับ ที่ส่งเหยื่อมา ให้ใช้นะครับ ให้ได้ลองกันนะ นี่ครับ สีสันสวยงามนะครับ ใส่กรงใส่เกล็ดมาอย่างดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองชั่งกันนะว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ห้ากรัมนะครับ ก็ประมาณประมาณห้ากรัมนะ ตีง่ายๆ เฉลี่ยง่ายๆนะเดี๋ยวลองวางใหม่ดิ สี่กรัม สี่จุดห้ากรัมนะครับ เหยื่อตัวนี้นะ ประมาณตีกลมๆนะครับ สี่จุดห้า นะ โอ้ย สบายเลยนะครับ นี่ ถ้าสำหรับงานแบบ no single lid ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็จะเป็นอ่าใส่ตะกั่วก็ได้นะ กั่วสองกรัม สามกรัม ห้ากรัม ได้หมดเลยนะครับ เหยื่อตัวนี้เหมาะสำหรับอ่ากับตะเบ็ดประมาณตะเบ็ดเบอร์หนึ่งนะ หนึ่งโอนะครับเนี่ยตะเบ็ดหนึ่งโอกำลังสวยนะครับเหยื่อตัวนี้ ตะเบ็ดหนึ่งโอนี่คือว่าถือว่าแจ่มเลยนะครับตัวนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นะแต่เดี๋ยวรุ่นต่อไปมาดูรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมชอบเลยนะ คือผมผมชอบเลย ไม่ค่อยได้ใช้เหยื่อเหยื่อยางแบบหางแบบนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน โอ้นี่ มาแล้ว นี่ครับหางก็จะเป็นหางพิ้วอย่างนี้นะครับ อ๋อนี่ ยาวไล่ๆกันนะครับ ความยาวนะ เห็นไหมสองตัว แต่ว่าหางตัวนี้มันจะเป็นหางพิ้วนะครับ อ่า ตัวนี้เหมาะกับ กับตาเบ็ดนะครับหนึ่งโอได้นะ แต่ผมว่าสองโอกำลังสวยนะ เพราะเบ็ดมันจะมาอยู่ตรงท้ายพอดีนะครับ นี่เบ็ดจะไปอยู่ตรงนี้พอดีเวลาปลากัดแล้วก็จะไอ้นี่หน่อยนะ ปากฉีกก็ไม่เป็นไรนะครับนะ สมมติว่าเราเกี่ยวแล้วฉีกตรงนี้ ซ่อมก็ได้หรือจะตัดออกก็ได้เลยครับ ตัดออกได้เลยตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็เกี่ยวใหม่ นะให้มันโผล่รูนี้โผล่รูนี้ล่นไปเรื่อยๆนะครับตาเบ็ดแล้วก็ เบอร์หนึ่งโอก็ได้สองโอก็ได้นะครับ ก่อนใช้ก็ดึงหางนี้ออกก่อนนะนี่ตรงนี้นะครับ ที่เขาติดมานะเราก็ดึงออกก่อนเลยก่อนใช้มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผิวมากๆเลยนะหางเด็ดคือแบบผิวจัดเลย ครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักกันดูว่าตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ลองดูครับ ตัวนี้หกกรัมเลยนะ หกจุดหกกรัมมาตีไปกลมๆว่าหกกรัมนะครับหกกรัมนี่ก็แทบจะไม่ต้องใส่ตะกั่วเลยนะ ตีได้เลยนะ แต่ผมว่าเอ่อตัวนี้ ใส่ตะกั่วสักสองกรัมเลยนะ ลากผิวน้ำก็ได้นะครับ ขามันก็จะเตะนะมันจะมีฟองนิดๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดังมากนะ นี่หรือไม่ก็ไม่ใส่ก็ได้นะแล้วก็ ลากมาผิวน้ำแต่ว่าผมแนะนำเป็นเออมันเหยื่อแบบนี้มันเป็นเหยื่อแบบงานเท็กซัสจ๋าๆเลยนะครับ เพราะว่าหางอย่างเงี้ยมัน มันเหมาะสำหรับที่จะเล่นแบบใต้น้ำมากกว่านะแต่ผิวน้ำก็เล่นได้นะแต่แต่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ผิวน้ำได้เลยนะหางนี่ตีน้ำบล็อกบล็อกบล็อกเลยนะครับดีแน่นอนตัวนี้ ลองดูใหม่ตัวนี้ ตัวนี้ประมาณสี่กรัมกว่าๆนะ สี่จุดห้า ตีไปกลมๆนะประมาณสี่กรัมประมาณสี่กรัมสี่นิดๆนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย no sinker ได้เลยนะเกี่ยวตีเนี่ยนะลอกพวกลอก บี เอฟ เอส นะครับคันสักเวทสัก สี่ขีดสิบอ่าหกขีดสิบสองอะไรอย่างเงี้ยครับ แทงเนลบูสเตอร์ก็ได้นะหรือไม่ก็พันตะกั่วฟิลตรงตาเบ็ดก็ได้นะทั้งคู่ครับได้ทั้งคู่เลย ชอบแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะ อ่าให้ดูกันอีกทีนะครับความสวยงามของเหยื่อครับ ก็ขอบคุณพี่โอ๊ต ยู เอส เอ อีกครั้งนะครับที่ส่งเหยื่อมาให้ได้ใช้นะครับให้ได้ทำคลิป ให้พี่พิจารณาดูนะครับสายเท็กซัสนี่ ต้องโดนนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าหมายนะกับเหยื่อสองตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใช้เหยื่อตัวนี้หลักๆนะเพราะว่า ตัวนี้ผมใช้ใช้บ่อยเลยนะหางแบบเนี้ยผมอยากลองใช้เหยื่อแบบนี้บ้างนะครับแต่ตัวนี้ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนครับไม่ต้องกลัว ก็เดี๋ยวไปเจอกันหน้าหมายครับโอเคครับนี่เหยื่อยางแดนใต้ตะลุยหมายกรุงเทพไปครับลุย นู่นครับในเหลี่ยมนี้นะน่ามีนะโอกาสเจอเยอะนะ โอกาสเจอเยอะโอกาสติดก็เยอะเหมือนกันนะ ดูกันครับ น่ามีปลาช่อนนะ คือเหลี่ยมมันคือเหลี่ยมเพราะว่าเหลี่ยมมันใช่อะเหลี่ยมมันคือว่าต้องมีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่แปลกอะไรนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เรานะครับที่ตีคนเดียว มันของสาธารณะนะครับคนอื่นเขาก็ ตีเหมือนกันนะ ไม่แปลกอะไรครับ แต่ว่าก็ย้ำๆดูก่อนนะ โอ้โห โคตรน่ามีตัวกัดเลย เออใต้นั้นน่ามีนะ แต่มันเสี่ยงไปนะครับ หมายถึงเสี่ยงเราชอบอยู่แล้ว อุ้ยหลังคา อีกทีนะครับอีกไม้หนึ่งไม่ไก่ก็เดี๋ยว เปลี่ยนมุม น้ำลงแล้ว น้ำมันลงเลยนะ ลองตีเข้าไปไกลดู อ่ามา อืม กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว อืออือโอ้โหจอดรถตีพอดี <laughs> มาแล้วครับ จอดรถเสร็จตีเลยนะ <laughs> โอเคนี่ครับ กับเหยื่อ ยู เอส เอ นะครับเหยื่อพี่โอ๊ตนะ นี่ เหยื่อยางแดนใต้นะครับตะลุยหมายเมืองกรุงนะครับแต้มแรกนะตัวไม่ใหญ่ตัวนิดเดียว นะครับแต่ก็ถือว่ารอดแล้วนะตัวแรก นะโอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน จุดนี้เป็นจุดที่ผมฟันหักนะในคลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิปของเหยื่อเรียบร้อยนะนี่แหละ หักตรงนี้เลยโอ้โหเรือมาอีกแล้ว จะหักอีกไหม โอ้ยเย็ดเค น่าจะไม่มีตัวนะมีตัวน่าจะมีนะ อืมกันแล้วครับ อืมอยู่ดิ อยู่ ไม่ต้องส่งเยอะครับ นี่ สายสวยเลยตัวนี้ ตีเข้าเหลี่ยมขวานะครับ นะ ตรงนี้ตรงกลางน้ำมันน้ำมันตื้นนะครับ เพราะว่าตรงกลางน้ำมันตื้นเนี้ยปลามันก็เลยฉีกมาอยู่ข้างซ้ายข้างขวากันก็เลยตีเข้าตรงกลาง นะ วันนั้นรอบนั้นที่นั้นมานะครับ ตรงกลางน้ำมันลึกนะ พอน้ำลึกเนี่ยครับปลามันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในกันลึกนะแต่พอรอบนี้ครับน้ำมันลงเยอะนะ ปลามันก็อยู่ออกข้างนะครับผมตีทั้งงานนะตรงกลางไม่กัดนะพอตีตรงขวาที่ไม้เดียวโดนเลยนะ เดี๋ยวลองตีข้างซ้ายเนี่ยมันมีปลาจิบอยู่ข้างในนะแต่ว่าน่าจะตัวไม่ใหญ่ โอเคครับนี่ กับเหยื่อ ยู เอส เอ นะครับเหยื่อพี่โอ๊ตนะ ยู เอส เอ นะครับแต้มที่สอง ตัวนี้แต้มสวยเลยนะ เดี๋ยวให้ดู เหยื่อชัดๆนะครับ อุ้ย มาแก้แค้นได้สำเร็จนะตรงนั้นหลังจากที่คันหักไปตรงนี้ นี่ครับ นี่นะ ปลาช่อนก็ไซส์ดีอยู่นะโอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เอาไปให้เขาไปครับเรามาตกเล่นเฉยไม่ได้กิน มีอะไรใส่ปะ มีอะไรใส่ไหม
ไม่มีอะไรใส่แล้วพี่
เดี๋ยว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 
ตัดข้างนอกด้วยเหรอ
กัดข้างนอกมัน น้ำมันน้ำมันน้อยครับ มันน่าจะออกมาอยู่ข้างนอกกันก็เลยลองตีข้างนอกดู ใส่ถุงไหนดูวะ
ตีไปเหยื่อตกตรงนี้สองทีไม่ตีที
ฮะ
ตีไป
นี่ก็ใหญ่เกิน เอาถุงนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้
โอเค อ่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปลดให้แป๊บนึง หลบพี่โยก่อนนะ
ตีปลาช่อน
อยู่ข้างนอก
ตรงมุมนี้พอดี
มุมเนี่ยมุมเนี่ยมุมเนี่ยเพราะว่าตรงกลางน้ำมันน้อยอะผมว่าปลามันก็เลย ปลามันไปอยู่นี่หมด
เมื่อกี้กัดสงสัยโดนคมเบ็ดมันโดดเลยครับ เกี่ยว นี่ครับ
ครับผมโอเค ลองหาต่อมีเวลานิดนึงนะ
นี่ถ่ายคลิปเลย
นี่เหลี่ยมนี้น่ามีตัวนะครับ ค่อยเลาะๆค่อยๆเคาะดู อืม ผิวดีนะครับ หางเหยื่อ ตีตั้งนานไม่กัดนะ ตีออกมุมข้างกัดนะผมว่าแม่งมีตัว เชื่อไหม กัดจริงด้วยครับ นะ เฮ้ยเห็นนะบอกแล้วมีตัวอีก <laughs> บอกแล้วมีตัวอีกครับเป็นไง ลงหลบแล้วก่อน นะครับ เนี่ยช่องเดิมเลยตัวที่สองนะ ก็ ผมบอกแล้วว่าพอน้ำเนี้ยน้ำมันน้อยนะ มันก็จะไปกองอยู่ตรงนั้นหมดนะครับ อยู่ทางขวาเนี่ย นะก็ทำให้เราลองตีดูเนี่ยแต่ผมว่าแม่งก็น่าจะมีอีกนะเพราะเมื่อกี้เห็นมันขึ้นขึ้นอยู่น้ำขยับขยับนะก็เลยลองตีดูก็เลยแล้วก็มีปลาจริงด้วยนะ นะ จากเหรียญตรงนี้นะครับ นี่ นะอยากเหยื่อ ยู เอส เอ เหมือนเดิมนะเหยื่อพี่โอ๊ตนะครับ ตัวเดียวนะกดมาสามแต้มแล้วเหยื่อตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยว ปลดปลาถ่ายรูปก่อน จบไปนะครับสำหรับอ่านี่การเอาเหยื่อไปทดสอบนะครับก็หวังว่าพี่นานาคงจะชอบนะครับในเหยื่อตัวนี้นะ ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับจะเอาเหยื่อตัวนี้ไปใช้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเหยื่อตัวนี้เหยื่อทรงนี้ผมใช้ใช้ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับก็ต้องพูดเล่นตามตรงนะเหยื่อทรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็เลยจะเอาทรงนี้ไปใช้ดีกว่านะครับผม ก็ ประมาณนี้นะ เหมาะเลยครับปลาช่อนเนี่ยนะเจอนี่โดนแน่นอนนะครับยังไงก็กัดนะ เจอแอคอย่างนี้ไปนะเรียบร้อยนะยังไงก็เรียบร้อยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อ นะเหยื่อยางค่าย ยู เอส เอ นะครับ ของพี่โอ๊ต ยู เอส เอ นะครับกัดมันนะครับก็หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำนะครับร้านอุปกรณ์ตกปลา ใกล้บ้านพี่พี่นานาทุกท่านนะครับก็พี่โอ๊ตเขาทำการจำหน่ายที่เรียบร้อยนะครับ นี่ดูครับ นี่มีคำว่า โอ๊ต ยู เอส เอ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณพี่พิจารณานะครับทุกการติดตามนะครับก็โอกาสหน้าจะไปตกปลาอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ